เจริญพรปู
เออนมัสการโยม
โอ้ย
โอ้ยมันแม่นบ่ล่ะเหรอ โอ้
<laughs>
ว่ากันบัดนี้
โอ้เพียดโอ้แมนแมนเอาไหมเอาไหมจันโอ้นมัสการครับปูครับโอ้ย
บ่ไม่มึงน่ะ โอ้ เออเจริญพรเจริญพรเออ
ครับ โอ้ขอโทษหลายๆปูเอ้ย ขอโทษหลายๆ เวลาคือได้ยินข่าวว่านั่งฝันอีกหรือบ่ปู งวดนี้นั่งฝันอีกไป
เออ ตัวนางฝันก็ ให้ไปแล้วเด้บอกว่าเด้
บ่
นางฝัน
งวดหนึ่งสิมีเทียเดียวเท่านั้นบ่ปู
ตอน
อันนั่งฝันนี่
เออมันมื้อเช้านี่มื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
อืมมาสิมา เดี๋ยวเน้นให้ไหมได้บัดนี้ จังซั่นได้บัดสิเน้นให้ไหม
เน้นเห็นไหม
เน้นให้ไหมคือบางหัน
มาหมายความว่าไงเอาเอาบัดนี้
คือปูให้มาแตก่อนปูว่ามัน ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับปูให้ตัวใดไว้ ปู เบิ่งดูแต่เบิ่งเลขปูปูให้ตัวใดไว้โอ้ปู่บุญ
เลขทุ่มนี่ให้ไว้
ให้สี่ศูนย์แปดศูนย์
อืม
แล้วก็มีสองสี่ศูนย์กับสองแปดศูนย์เนาะปูปูให้ไว้เนาะ
อ่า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 
อืม แล้ววันนี้เป็นหยังก็สิได้เปลี่ยนวันบัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันนั่งใหม่สมปู
เปลี่ยน มัน มันนั่งเห็น เห็นเลย
นั่งเห็นเลขเลย
เห็นแล้วก็ ถึงในความมั่นใจของปูนะว่ามันเรื่องต้องอยู่ทั้งทึ่ง
เป็นหยังคือมั่นใจว่าเลขต้องอยู่เทิงๆเป็นจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยปู
เพราะว่านั่งเห็นทั้งศาลา
นั่งเทิงศาลาเห็น
นั่งสมาธิทั้งศาลาเห็น
เอาเดี๋ยวเด้อปูเด้อให้ถามเนี่ย
แสดงว่าต้องเป็นที่สูง
คือว่าเดินจงกรมอยู่ผีมาควักสวงแม่นนี่ดีติ
เออนั่นแต่พูดตั้งแต่มือวัน ก่อนวันศีลมือหนึ่ง
ได้ยินพระเนียนอยู่วัดเพิ่นเว้าสู่ฟังโอ้ยผีหลอกปู่บุญว่าซั่น
มันไม่แม่นหลอกหรอกก็จะมาขอส่วนบุญ
บ่
ก็จะมาขอส่วนบุญซื่อหรอก มันเป็นความรู้สึกซื่อเป็นความสัมผัสได้
โอ้
ก็บ่ได้เป็นตนในโตมาควัก
คือว่ามา มามาควักทั้งข้าง บ่เห็นเป็นตนเป็นโตแต่ว่ารู้สึกว่ามีมือมาควักสมอปู่
บ่เห็น มือมาควัก
วันเพิ่นสิมาให้เลขว่ามือก็เป็นหาเด้ปู่
ฮะ
ผีก็ศูนย์เด้ศูนย์หาเด้
ก็จังว่าปู่ว่าอะไรนี่
อืม
มาควัก มาควักทั้งข้างปู่ก็หันหลังก็ว่าแต่พระนำกันมาหยอกบ่หันแนมหาบ่เห็น
เวลาเท่าไหร่เวลายามเว้นถึงยามคืนตอนนั้น
ประมาณจัก สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มนี่
โอ้ยมันก็ยามคืนก็บ่มีพระก็นอนเบิดละตัวเนาะ
สวดมนต์ลงมาแล้วต่างคนต่างจำวัดไผมันแล้ว
ครับผม
แต่ว่าปู่ออกมาเดินจงกรม
ครับ
มันมีความรู้สึกมีคนมาควักหลังนี่มาควักควักที่ข้างก็เลยว่า ว่า เจ้าแน่เพราะอยากเรียนหมดแล้วมันเรียนบ่ออก
ขาแข็งบ่ปูตอนนั้น
ขาแข็ง
<laughs> ขาแข็งติ
แล้วมันขาแข็งมันตั้งสติได้ก็เลย ภาวนาแผ่เมตตาไป แผ่เมตตาไปก็ มันก็เลยเป็นสิ่งจังสติขึ้นมากอะได้ย่างจงกรมต่อก็บ่ได้หนีไปไสก็ได้ย่างจงกรมต่อเป็นแผ่ไปตายไปแล้วก็
อืม โอ้คือคือผิดหน้าแล้ว
วิพิจารณาไปแล้วว่าเออมัน
ครับ
ก็คืออยู่ขึ้นว่ากันพ่อเพิ่นกันเห็นเพิ่นอยู่เยอะสิถามเพิ่นอยู่
อืมอืมอืม
สิถามว่ามันเป็นจังได๋ตั้งเมืองผีหมู่เจ้านี่
ครับผม
กันเห็นเป็นโตได้นี่
การเห็นเป็นตัวนะ
มันสิยากคือเมืองมนุษย์อยู่สิว่าอยู่
ครับ
มันคืออย่างเมืองไทยมันนายกตั้งบ่ทันได้สิว่าซั่นดอก
ครับผม
มันบ่เห็นก็เลยเอ้าแสดงว่าเพิ่นมาขอส่วนบุญหรือเพิ่นมาสัมผัสให้เราเห็นว่าเออ มันอยู่ใกล้ ความคิดของปูนคือว่ามันความซื่อมันนี่ใกล้เข้าไปแล้วใกล้หากันแล้วคือมันมันสื่อถึงกันได้แล้ว
โอ
ความคิดปู
้ โอ้ใกล้อ่าจิตเฮากำลังสิเริ่มเข้าที่เข้าทางได้ดีแล้ว
แม่นอยู่
แต่ว่าบัดนี้ เกี่ยวกันกับตัวเลขที่สิมาเน้นมาเปลี่ยนให้นี่บ่เกี่ยวเกี่ยวว่าที่ผีมาคิดช่วงนี้
คันบ่เกี่ยวก็มันบ่เกี่ยว มัน พอบ่เลยมันจะคนละชุดเลย
อืม
ที่มาเปลี่ยนให้นี่ ตัวนั้นตัวให้ไปแล้วนี่ก็ แล้วแต่ญาติ ไอ้โยมหรือว่า เอฟ ซี เพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นมักมันก็จัดเอาบนล่างไว้
ครับ อืม
แต่ว่าพื้นปูคือชุดให้ไปก่อนปูปูเน้นข้างล่าง ซุ่มให้ไปก่อนที่แรกเน้นข้างล่างเลย
อืม ครับ
วิ่งศูนย์ข้างล่างอีก
โอ้นี่ศูนย์ข้างล่างความพุ่นบ่นี่
อ่า
บ่ได้เปลี่ยน
บ่
มีแต่สิเน้น
มีแต่เน้นให้แต่ว่าก็เน้น
มีเพิ่มมาบ่บัดนี้ปู่บ่บุญ
คันเน้นก็เน้นคือเหรียญล่างให้นักนะปูว่า
เรียนล่างให้หนักเลย
แม่น
บู๊ย
บ่ต้องเรียนหลายหรอกเอาตามกำลังอย่างของมีผู้ตัวละพันสองพันผู้เก้าใบสิบใบแบ่งสัน
พุ่นบ่เดี๋ยวนี้
ให้ไปเรียนหลายเป็นทุกข์คนบ่ถือมา
โอ้เอาผู้ละจักสิบใบยี่สิบใบจังซี่ติพ่อ
เออจังซั่นล่ะคันถือก็เพราะมันตั้งหลักแล้วแต่ละคนมาทำบุญน้ำปูได้น้ำแน่
อืม อืม
สร้างวัดตั้งศาลาซอยกัน บัด
อืม
ตัวสิมาเปลี่ยนให้บัดนี้มันเป็นจังซี่ ปูมานั่งได้เมื่อคืน
เอาละ เมื่อคืนนี่
ลุกมาสวดมนต์ตอนตีสี่ พ่อสวดมนต์เพิ่นพานั่งสมาธิ พ่อนั่งสมาธิไป ปูสังเกตเห็นผู้หญิงผิวดำแดง เป็นรูปคนมาเลย มาเป็นคนผิวดำแดงก็แล้วก็ใส่เสื้อดำเสื้อดำข้อกลม
ในนิมิตนั่นใน
ในนิมิตเห็นเห็นในตาเลยมาเห็นเห็นมาเห็นแล้วคักเลยล่ะเอาเพิ่นนี่มาจากไหนเนาะมาบอกอหย่างเนาะมาซื้ออหย่างเนาะวะ
ในความเห็น โอ้เห็นในตาเลย
เอ๊ะมาซื้ออหย่างไหนเนาะ พ่อ อับแม่บัดนึงคือจังเฮาหันหน้านี้เฮาเฮาหลับตานี้ไปทางอื่นนี่ มันจะขึ้นมาเลขเจ็ดสอง
เลขเนี่ย
เออ
ในในช่วงเห็นคนย่างมานี่
เออมันเป็นหยังมาซื้ออหยังในความคิดปูนมาซื้ออหยังเนาะเพิ่นสิมาบอกอหยังเนาะ
บะ อืม
บอกอหยังก็บอกเด้อ
ครับ
คันพ่อบอกได้ก็บอกว่าซั่นเนาะ
อืม
ต้องการแนวไหนก็บอกเด้อ ในความคิด
ครับ
บัดพ่อค่อยๆมาจังหนึ่งนี่มัน มันขึ้นเลขเจ็ดสองขึ้นมาในมโนขึ้นมาเลขเจ็ดสอง เป็นเลขเจ็ดใส่ลายเออเป็นเลขเจ็ดใส่ลายมามีเลขสองบัด
ในสัมมโนครัวเฮาเนี่ยที่เกิดขึ้นมา
เจ็ดสองบัดห่วย
อืม
จังว่าปู่ว่าเอา เพิ่นเนี่ยบอกเลขบ่ปู่ว่า
อันเจ็ดสองนี่เห็นค่าตาบ่แม่นว่าได้ยินเสียงคือเก่า
เห็น ปรากฏเห็นเลย
บู๊ยสีหยังสีหยังปูสีหยัง
เป็นนิมิตเห็นเลย เว้ากับพระอาจารย์มันคือกันมัน มันบ่เป็นสีดอกเลขในนิมิตเฮาแต่มันสิเป็น ตัวหนุ่มเหลื่อมใสๆสีแนมเห็นเป็นตัวเลขโลด
โอ้ที่แนมเห็นเป็นตัวเลขว่ามีสีนั่นสีนี่
บ่บ่บ่
เป็นเหลี่ยมๆ
บ่เออเป็นเป็นเหลื่อมเป็น เป็นรูปตัวเลขนั่นล่ะ
เป็นเงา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 เหลี่ยมๆไป
เออเป็นความรู้สึกเฮานี่เห็นเลยว่านี่เลขเจ็ดสอง
อืม
ก็เลยถามพระอาจารย์ผู้ผู้นั่งนำกันออกจากสมาธิแล้ว
อ่านั่งจักคนเนี่ยนี่ปู่
นั่งสองคน
นั่งอยู่ทั้งศาลาพี่วะ
ถึงศาลา
อ้าวสาเหตุผีครัวตั้งแต่มือผีครัวคางนี่ให้ว่าขึ้นมานั่งทั้งศาลาเลยบัดนี้
ก็เจ้าก็ทราบ <laughs> เขาก็ทราบว่าปู่นี่ย่านผีหลอกกันแล้วไป <laughs> เอออุ้มพระอ้อมวัดอยู่ว่าท่าน
ว่า
มันบ่แม่นมื้อนั้นน่ะ ปู่ว่าฝนมันตก ที่แรกน่ะปู่ว่า
ย่านพระเปียก
เออบ่
ว่า
ปู่ว่าฝนตกว่ากันฝนตกมันขึ้นมาสวดมนต์ยากเสียเอาพระลงไปสวดอยู่กุฏก่อนหน้าไม่น่าสวดมนต์นี่
ครับ อืม
บ่ขึ้นมาได้บ่ว่าซั่นเนาะเกิดไปเอาพระลง
หมายถึงเอาเอาเอาพระประธานเอาพระพุทธรูปนี่เนาะ
เอาพระประธานเอาพระลงไป <laughs> คือกลางคืนมื้อนั้นน่ะเห็นเห็นเขามาควักคางกันละมายังมื้อเช้ามาสันเขาแล้ว
<laughs> ว่า
เอาพระลงไปนำบัดขอพระในพระประธานในวัดลงไป
อืม อืม
หมู่เพิ่นว่าว่าหน่วยมันต้องขึ้นมาสวดมนต์นำหมู่ได้ว่าซั่น ต้องมาสวดรวมกันอยู่ทั้งศาลาพี่เมื่อปฏิบัตินำกันว่าซั่น
ครับ
ทำกิจกรรมนำกัน ปู่ก็เลยขึ้นมาบัดเอากันมาสั่นฝนมันตกเลยก็สิขึ้นขึ้นมานอนศาลาก่อนหน้ามันบ่ได้ลุกยากว่าซั่นมันบ่เก่ารูปเก่าร้อย
เออมันมันบ่เกี่ยวกันนี่ที่จริง
มันบ่เกี่ยวกันบ่จริงบ่เกี่ยวเขาเจ้าซ่าซื่อ
ว่า
แต่ว่าว่าพื้นผีมันมีว่าว่าพื้นความรู้สึกของปู่ก็
ที่จริงบ่ได้ย่านดอกติ
มันก็สิมีอยู่ตัวมันจึงเป็นจังซั่นผีก็ได้
อืม มีจนได้ควักหมดละ
มีจนได้ควัก คืออิงฟ้าในวัดก็เห็นย่างใส่ชุดขาวย่างเขางามไล่ๆว่าซั่น
มา แฮงย่านหนักเข้าไปอีกว่าบัดนี้ปู่
ผู้นั่ง <laughs> มันก็เป็นตื่นธรรมดานะทำผีไปสิบ่ย้านเนาะ <laughs> แต่ว่าความคิดว่าเพิ่นนั่น มาซื้อ มาซื้อมาซื้อหาเฮาคือหมายความว่าลางเทื่อเฮาบ่เห็น เฮาบ่เห็นเพิ่น หรือบ่ได้ยินเพิ่นเว้าจังซี่ มันเป็นการสะกิดให้เฮารู้จักว่าเออเขาต้องการสิสื่อเฮาซื่อๆหรอกปู่ว่า ในความคิด ก็สอนหมู่เพิ่นฟังอยู่
บ่บ่ ที่จริงแล้วนี่เห็นพระหลายๆรูปนะอ่าโดยส่วนมากพระเจ้าที่แขนลูกพระค่ำแขนพระแขนหยังดิพระเจ้าที่เอาผ้าติดไปมีเห็นปู่บุญนี่ล่ะว่าเห็นแขนหยัง
แม่นอยู่ บ่มีแล้ว
อ่าแขนไว้ในแม่บาดนี่
แล้วอุ้มพระอุ้มบักใหญ่ลงไปก็ยังวะ
กะหาละเอาลวดถักดีๆห้อยคอไปเลย อ่าทักทักดีๆนะหอยคว้าไปหลวนค่อยบ่ได้อุ้มยาก
ปู่แม่ ความความตั้งใจปู่ว่าจะไปบูชาซื้อว่าเออบ่ทันได้สวดมนต์ สวดหน้าพระแนวซั่นดอกเพราะว่าปกติผู้ไหว้พระได้ปู่มีแต่มาสวดมนต์ในวัดก็ลงเมื่อคือประจำวัดเลย
ครับ
ก็บ่ได้ เพียงแต่เฮานั่งสมาธิ สวดมนต์ธรรมดาบ่ได้ไหว้พระไหว้เจ้าอยู่กุฏิจักเทื่อ
ครับผม
เฮ็ดปฏิบัติคือภารกิจพร้อมหมู่โลด
อืม
บัดว่าฝนมันตกปู่ก็เลยมาเอาพระลงไปมันก็เข้ารูปก็ลอยไปซื้อดอกตอนนั้นมันซากันซื่อดอก
อืมอืมอืม อืม อืมเอา อ่ะสิเชียร์อยู่ว่าปูบ่ย่านก็ได้เชียร์อยู่เอาบัดนี้
จังว่าเมื่อคืนนี่เออว่าเอามาสันเขาพระอาจารย์น่ะบอก
อ่า ครับ
พอปู่ขึ้นมานอนศาลาบ่ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยว่าครับมานอนอยู่นี่แหละครับสองมื้อ <laughs> ไม่บ่ได้เด้เพิ่นว่าเขาพรรษามันต้องจำอยู่หม้องไหนจำอยู่หม้องนั้นเด้ออยู่กุฏก็คืออยู่กุฏว่าซั่น
ครับ
ปู่ก็เอามื้อใดก็สิลงไปว่าซั่นดอก
อืม
ว่าเมื่อคืนมันคือบาย่านแท้มันย่างมันฮอดห้าทุ่มหกทุ่ม
ยัง
พระลงไปน้ำอีกบ่
ย่างแล้วน่ะ
ย่าง พากเอาไปกุดล่ะครับ
ย่างเดือดจงกรมนี่วะ
ย่างยงกลมน่ะใส่จนเบิดเทียนมันก็น่าว่ะ
อืม ลองมันก็น่าคือย่านดีแต่ที่
ลองมันก็น่าซั่นดอก ก็บ่เป็นหยังก็มานั่งมานอน
บ่มีหยัง
มาหลับดีอยู่เด้ล่ะพอตื่นขึ้นมาก็
อืม
ขึ้นมาศาลามาสวดมนต์เนี่ยจังมาเห็นว่ามันมีเขามาเข้านิมิตเห็นเป็นคนเป็นคนมานั่ง แต่ก็หน้าตาก็บ่เศร้าบ่หมองหยังคนก็เห็นธรรมดาเฮานี่
อืม
แต่เนาะความคิดในในแต่ความคิดได้คือคือจังเฮาบ่เห็นบ่ฝันเนาะ
ครับ
ว่ามานั่งมาเพิ่นนี่มาซื้อหยังน้อความคิดอยากรู้ว่าเอามีหยังก็บอกเด้อเลยว่าบอกซะว่า
ครับ
มีหยังก็บอกเด้อ มาซื้อแน่เนาะ สังเกตบางคนเนาะแนมเบิ่งคักๆเบิ่ง หอดใส่เสื้อใส่ผ้าเบิ่งคักๆนี่ล่ะ
อืม
พอคราวหนึ่งมันเป็นมันพอเพิ่นหายไปมันเป็นเลขขึ้นมาเป็นเลขเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
แม่น
มันมีโอกาสอยู่เพราะว่างวดวันหนึ่งตามเยอะที่ผมตามเจ็ดสองเยอะมันบ่ออกมันสิมาออกงวดนี้บ่สันนี้
เลขเจ็ดสอง แต่ว่าบ่รู้เพราะว่า จังว่าหั่นล่ะตัวนี้
ครับผม
มันก็แล้วแต่มันสิเป็นไปเนาะ แต่ว่าความคิดของกูยังว่าว่า ถ้าว่าสันเลขเจ็ดสองนี่หรือเพิ่นสิมาเน้นให้ เลขเจ็ดสองเป็นเลขข้างบนบ่วะก็เลยว่า
ครับผม
เพราะว่าได้ทั้งศาลา นั่งสนาพระนาเจ้าอยู่หั่น พระก็นั่งนำกันอยู่สองคนเนาะ
ครับ
มื้อเช้านี่ ขึ้นมาสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิกันสองคน
ครับ
กูเลยใส่เน้นไป เลขนี้ ตีเป็นข้างบนอย่างเดียวเลยบ่ต้องลงล่าง
ตัวเจ็ดสองนี่
ครับ มันที่มีเลขอยู่สามตัวเด้อ สามตัวเพราะว่า ปู่สิกันใส่เลขประจำวันไว้นำเลขเด่นประจำวันของปู่ล่ะมันมันมาตรงกัน
เอาสามตัวล่องวางด้วยเหรอปู
เลขสามตัวนี้ ปู่สิตีใส่ แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
อืม บาทกันไว้กันไว้หกสองแปดสอง
นี่
ถูกกันหกสองกับแปดสองซุ่มเก่าเอาว่าฮะนี่
ซุ่มเก่า
สี่ศูนย์แปดศูนย์นี่ไหม
เอาไปเล่นลาง เอาไปเล่นลาง
เขียน
อืม ก็สองแปดศูนย์เพิ่นเขียนไว้แล้วเด้หันก็เลย
นี่ดิ
อืม นะเขียนเขียนไหม อืม
ซุ่มเก่านี่ตัดลงเล่นลางแต่ว่าเน้นล่างนะแต่บนก็
ซุ่ม ซุ่มเก่าเน้นล่างเนาะ
มันก็บ่แน่พอเลขมาคนละมือบางเทื่อฮะ มื้อนี้วันที่เก้าที่สิบโอ้มื้อนี้มื้อดีตัวมื้อนี้
ครับ
เก้าค่ำแรม
เก้าเดือนเก้า
แรมเก้าค่ำเก้าเดือนเก้าโอ้มื้อนี้มื้อ
ครับผม มือมงคล
ดีเด้อมื้อนี้เด้อมื้อมงคลอย่างดีเด้อแสดงว่าเพิ่นมาให้นิมิตอย่างดีแล้ว
เก้าดีสิบดีตัวนี้
เก้าดีสิบดีเด้อมื้อนี้
อืม อ๋อ อ๋อบน ล่างบัดนี้เขียนล่างบัดนี้เขียนบนบัดนี้ อืม เว้าแล้วก็
เดี๋ยวใกล้จะออกผู้สิตัดให้ให้มันเหลืออย่างละชุด
อย่างละสุดพ่อเอาแขนแขนรถเนาะปูเนาะอืม
แขนแขนโลดตอนนี้ไป หาเลือกลอตเตอรี่ไปก่อนแต่ว่าปู่ว่าคือสิบ่มีแล้วล่ะ
ครับผม
ปู่ขี่รถมามาหันมาแวะ ซื้อของ ไปซองลอตเตอรี่บ่มี
อืม
บ่มีอะไร
บ่มีเลยติ อืมอืม อ๋อ
ข้างล่างกันสามศูนย์เลยนะไม่เด้อข้างล่าง
ข้างล่าง
เพราะว่าแปดกับสามมันตัวเดียวกัน มันเคยเป็นเลข้ปู่มันเคยเป็น
โอ สามศูนย์ที่เอาสามศูนย์ไว้น้ำเนี่ยนะเขียนสามศูนย์
ชุดนั้นเห็นบ่ ที่ให้ ที่มันเป็น <coughs> สามเป็นแปดตอนนั้น
คือบ่เขียนใส่นะ
<coughs>
เทิงน้ำ อืม เขียนสามศูนย์ใส่น้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แต่แต่เก่าน่ะเคย ไอ้นั่นวะเคยเคยเคยเห็นในตาในหยังย่ามนั่งสิบ่ปู สุงวดไหม
ส่วนมาก ปู่มีแต่ได้ยินเด้อได้ยินเพิ่นมาบอกเอา
อืม ครับ แต่ว่างวดนี้เห็นเลย
ว่า เหมือนเห็นเลย
โอ้โธ่
จังว่าเนี่ยความคิดจังว่าที่ ที่ว่าเขาว่าพี่หลอกหลอกว่ามีแนวมาสัมผัสให้เฮารู้สึกรู้สึกว่ามันสัมผัสเพิ่นความซื่อมันใกล้เข้ามาแห้งแล้วบ่ยังว่าปู่ว่า
อืม ครับ
เรื่องสิว่าโง่หลายบ่
เพิ่นเลยมาให้เป็นตัวติ
เอาให้เป็นโตว่าซั่นดอก
อืม
ก็เคยเว้าอยู่แล้วให้แปลความ ความฝันแปลนำบ่เป็นเด้อว่าแปลเลขแปลความฝันแปลบ่เป็นว่าซั่นดอกแต่
ครับ อืม
เด็กเก่าถึงศูนย์นี่ฮู้จักกูโตยังเขียนบ่ออกยังยังบอกซื้อบ่ถืออยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
ก็ให้ให้เป็นโตโลดว่า
ครับ เอาแต่ตัวเลขก็ได้เรียบร้อยเด้บัดเนาะ
ก็ลองเน้นตามนี่
เอาเอาซ้ำนี่นะเบื้องต้นนะเอาปูให้ปูสำรวจเบิ่งดูคือบ่
เขียนบ่งาม
เอาปูสำรวจได้ถูกต้องบ้างซั่น
มีละ
ครับ
วิ่งศูนย์บน
อืม บศูนย์นี่มาบนแท้
สองศูนย์มาบน
ล่าง
เออแม่นศูนย์มาล่างศูนย์ล่าง
ศูนย์ล่างจ้ะ
อืม
เจ็ดสอง
บน
เจ็ดสองบน
อันข้างเทิงเป็นล่างอันข้างล่างเป็นบนนี่นะจ้าปู
อืม
เพราะว่าล่าสุดเนาะ
อืมอืมอืมเอาเวลาสุด
จ้ะ อันนั้นต่องวด
ต้นต่องวด
จ้ะ อันนี้ที่ปูบอกแม่หนึ่งเจ็ดสองแปดเจ็ดสองถือว่าจ้ะ
แปดเจ็ดสอง
จ้ะ
เอาได้ได้แปดเจ็ดสองนี่ละ
ถูกกัน
มันตรงเลข ประจำวัน
ครับ
อ๋อแปดเจ็ดสองก็ปูบอกงวดนั้นที่มันออกเจ็ดแปดสองตัวนี้
อืม
อืม
มันกับว่าเนี่ย
ตามตัวเลย
เป็นไปได้นะปูเนาะ
เป็นไปได้
เอา
มัน บัตรทา
มันสิบหกนาทีเดี๋ยวนี้เหมือนปูเนาะ
อ่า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 
เอาเราจะปูโซ่รถบ่
อ่าคันมันมีคันมันมีจังไดก็
บ่ เอา คือแน่นอนถึง
คันมันไอ้
เอาที่รถบ่
ฮะเนี่ย
ฮะ
คันมันคันมันมีเปลี่ยนแปลงจังไดก็ปู่สิโทรหาหรอก
ครับผม เอาเดี๋ยวเอาว่างไว้สันปู สันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหันทางนั้นหันทางนี้มัน
ทั้งนี้ล่ะถึกแล้วปู
แม่นบ่
สร้างมันจบแล้ว
อืม น่ะ เห็นบ่บัดเอามาเบิ่งกล้องให้เพิ่นทำแม่
อืม
มันค่อยสิเห็นเบิดสุอันสุอย่างสุแนว อืม พูนน่ะเทิงกล้องเทิงเทิงพุ่น หันใส่กัน อืม อืม อืมอย่างที่น้อยเออนี่นะ อ่ะแก้วแล้วบัดนี้ เอาสรุปชัดเจนนะปูเนาะ
อ่าชัดเจนทุกคน
หาได้แนวทางแล้วบัดนี้ก็สิรบกวนปูซ้ำนี่แล้วครับผมครับผมเอาขอบคุณปูหลายๆครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพรเจริญพรเอาให้โชคให้หมานเด้อ